ทำ challenge นะคะเล่นเป็นคนท้อง1วันนะคะอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะอมตะจริงๆหรือเปล่านะคะทุกคนก็พิสูจน์โดยการโดนรถชนนะคะว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะเฮ้ยต๊บ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคนดูดิรู้จักหรือเปล่าคนท้องเนี่ยใช้วิชากังฟูนะคะ
Everybody was kung fu fighting.
เฮ้ยบอสยักษ์เฮ้ยบอสยักษ์เฮ้ย
Damn.
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator อีกแล้วนะคะผมเอาละครับทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะคะปอก็จะมาทำ challenge นะคะเล่นเป็นคนท้อง1วันนะคะก็คือเขาบอกว่าเราเนี่ยจะเป็นคนท้องที่ไม่มีวันตายนะคะทุกคนซึ่งปอก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยปอจะไปพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะแต่คือปอเนี่ยไม่เคยเล่นนะคะก็จะมาลองเล่นในสไตล์ของปอนะคะ <laughs> ก็เอาละค่ะวันนี้เนี่ยดิฉันเนี่ยขอเป็นคนท้องที่ป่าเถื่อนนิดนึงนะคะ <laughs> และก็สำหรับการแต่งตัวในวันนี้นะคะคือเราก็มาในธีมสีแดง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 นะคะทุกคนเป็นสาวผมแดงค่ะแล้วก็มีดวงตาสีเขียวนะคะก็ไม่ต้องสืบว่าใครที่เป็นพ่อของลูกนะคะก็คือรุ่นพี่ที่อยู่ข้างบ้านค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปจะไปเฮลกันตอนไหนนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะก็ไปลุยกันเลยนะคะผมไปค่ะ โอ้ฉันมาแล้วน่ะโอ้ยให้ตายเถอะดูสิตอนนี้น่ะนะฉันก็กำลังตั้งท้องอยู่เลยน่ะ เอ้ยเพิ่งรู้ว่าเวลาท้องเนี่ยมันช่างแบบทรมานขนาดนี้เนี่ยปวดตามตัวแล้วก็แถมฉันเนี่ยแพ้ท้องด้วยนะคะเนี่ยเอ้ยที่รักคะคุณอยู่ไหนคะและนี่นะคะก็คือหน้าตาของพ่อของลูกนะคะทุกคนค่ะคือปอก็ยังคงลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ผู้ชายนะคะ <laughs> อ่ะแล้วปอขอสลับตัวนะคะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ผู้ชายก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เอาเป็น ชุดนี้แล้วกันเนาะหล่อมากค่ะลุงพี่จะหล่อไปไหนคะเนี่ยเอาค่ะก็กลับมาที่ตัวผู้หญิงเนาะโอเค ที่รักคะคุณเนี่ยรู้ไหมคะว่าฉันเนี่ยแพ้ท้องหนักมากเลยนะคะจริงเหรอที่รักคุณเป็นอะไรมากไหมฉันก็ยังไหวอยู่ค่ะคือฉันน่ะก็จะมาบอกว่าฉันน่ะอยากให้คุณน่ะมาดูแลฉันที่บ้านได้ไหมคะพอดีว่าฉันน่ะอยู่บ้านคนเดียวนะคะได้สิครับที่รัก นี่ก็คือแบบสวยเนาะทุกคน <laughs> ที่รักคะแล้ววันนี้เนี่ยฉันก็มีภารกิจที่ฉันเนี่ยจะต้องไปทำค่ะฉันอาจจะกลับบ้านดึกหน่อยนะคะที่รักยังไงก็ไม่ต้องห่วงฉันนะคะได้เลยครับที่รักโอเคค่ะก็ปอเนี่ยอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะอมตะจริงๆหรือเปล่านะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะพิสูจน์โดยการโดนรถชนนะคะว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะมาเลยชนมาเลยชนมาเฮ้ยต๊บ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคนดูดิ เฮ้ยเอ้าแล้วเขาและนางก็กำลัง เหมือนว่าจะวิ่งไปแจ้งความเลยนะคะเธอไม่เป็นไรนะฉันน่ะอมตะนะเธอเอาไม่ใช่หรอเอ้าแล้วนางจะไปไหนนะคะทุกคนเราจะมาแอบตามเขานะคะว่าเขาจะไปไหนนะคะเฮ้ยเธอจะไปไหนหรือว่าเธอจะไปหาเพื่อนเธอหรือเปล่าเขามาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ อย่าบอกนะคะว่าเธอเนี่ยแอบชอบคุณครูคนนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะว่านางเนี่ยกำลังยืนมองผู้ชายคนนั้นอยู่นะคะหรือว่าเขาจะแอบชอบแล้วบังเอิญว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็มีแฟนแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเธอโอเคหรือเปล่านะฮึคือฉันน่ะเป็นห่วงเธอนะอย่ามายุ่งกับฉันนะนางบ้าออกไป <laughs> ไม่ต้องตามฉันมาเลยนะเอาเหรองั้นฉันไปก็ได้นะสรุปคือเราเนี่ยอมตะจริงๆนะคะคือแบบว่ารถชนก็ไม่ตายนะคะเฮ้ยคิดดูคิดดูทำได้ยังไงอะ <laughs> โอ้ my god อมตะจริงๆนะคะก็เดี๋ยวปอนะคะ จะไปที่สถานีตำรวจนะคะอยากอุ้ยทุกคนในขณะที่ปอเนี่ยก็บินมาอุ๊ยที่รักคุณจะตามมาทำไมคะเนี่ยก็บอกแล้วไงคะว่าคืนนี้เนี่ยฉันจะกลับบ้านดึกนะคะคุณช่วยกลับมาก่อนได้ไหมคะบ๊ายบายค่ะก็คือว่าผู้ชายเนี่ยตามมาเฉยเลยนะคะทุกคนเราเนี่ยเจอเงินวางอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะไปค่ะปึ๊บ อุ้ย 1,000 เยนเองนะคะโอ้โหไม่เยอะเลยอะคือเป็นเงินที่แบบว่าน้อยน้อยนะคะแล้วตรงนี้ล่ะคะมีหรือเปล่าอุ้ยตรงนี้ไม่มีเงินนะคะงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือว่าเรื่องของเรื่องนะคะทุกคนเราเนี่ยจะไปที่สถานีตำรวจจ้าอยากรู้ว่าถ้าเราเนี่ยไปหาเรื่องตำรวจเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะทำการ No หยุดนะนางบ้านี่อุ้ยทุกคนดูดิคือแบบสายตาเขานะคะกำลังโมโหเรานะ <laughs> คุณตำรวจคะคุณกำลังทำหน้าโมโหฉันอยู่หรอคะหยุดนะเธอจะทำอะไรฉันเหรอไม่ดีนะไม่ดีนะคือฉันน่ะอารมณ์แปรปรวนนะคะขอโทษทีนะคะคุณตำรวจ อุ้ยหยุดนะ no อย่านะ <laughs> ทุกคนดูตามันดิคือแบบตาโคตรดุอ่ะดุจริงนะคะ ทำไมเขาถึงไม่ตอบโต้เราก็ไม่รู้นะคะทุกคนแต่ว่าเขาบอกว่าหยุดนะอะไรอย่างนี้นะคะไหนขอดูผู้ชายคนนี้ซิว่าเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่านะคะนี่แน่นี่แน่ hey stop นะคะไม่ฉันจะลงที่คุณและ รู้จักหรือเปล่าคนท้องเนี่ยใช้วิชากังฟูนะคะ
Everybody was kung fu fighting.
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้านี่แน่ว้า ย่ออาจ้า อาจ้าอาจ้าอาจ้า อาจ้านี่แน่เข้าไปเลยนี่นะคะโอ้ยทุกคนนี่คือฉันกำลังขังคุณตำรวจอยู่ในคุกนะคะทุกคนโอ้ยนี่แหละค่ะพลังของคนท้องนะคะทุกคนค่ะก็คือว่าเขาเนี่ยไม่กล้าทำอะไรประชาชนนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ท้องเนี่ยก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะไม่รอดนะคะแต่ว่าคือเราเป็นคนท้องไงเขาก็เลยไม่กล้าทำอะไรเราเลยนะคะเฮ้ยเราเนี่ยก็เลยมีอำนาจนะคะทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนค่ะคือข้อได้เปรียบของเรานะคะทุกคน <laughs> คุณตำรวจค่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็ได้ออกมานะคะคุณตำรวจ <laughs> ไปดีกว่าค่ะทุกคน วู้ฮู้ เอาละค่ะอยากรู้ว่าถ้าปอเนี่ยไปป่วนพวกยากุซ่าล่ะคะมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวปอเนี่ยจะขับมอไซค์ไปแล้วกันเนาะ แบบว่าชิลๆนะคะไปดีกว่าไปดีกว่าฉันเจอมอไซค์แล้วค่ะทุกคนคือปอคิดว่านะคะมอไซค์คันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนท้องนะคะ <laughs> ฮัลโหลทุกคนเอาละเดี๋ยววันนี้นะเจ๊ปอเนี่ยจะมาขับมอไซค์นะคะโชว์นะคะนี่แน่วอนอนโอ้โหทุกคนเสียงมันโคตรดังอะ โอ้ยทุกคนคะปอขอเปลี่ยนใจนะคะคือแบบเสียงมอไซค์ดังมากค่ะหูปอเนี่ยจะแตกเลยนะคะทุกคนปอขอทำการว้าไปแล้วกันเนาะง่ายดีค่ะปุ๊บนี่เราก็มาที่ตรงนี้นะคะก็คือว่าเราเนี่ยจะมาหาเรื่องนะคะพวกยากุซ่าสูตรสีชมพูนะคะเอาละไอ้พวกบ้านี่ฉันน่ะนะอยากจะรู้ว่าพวกแกนะจะใจดำแค่ไหนกันเชียววิเขาบอกว่าเขาเนี่ยรักลูกพีชค่ะคือนายจะบอกว่านายเนี่ยชอบกินพีชใช่ไหมโอ้โหผู้ชายอะไรเนี่ยเป็นยากุซ่าแต่ว่าชอบกินพีชทุกคนค่ะ คือแบบว่าไม่ได้เข้ากับหน้าของแกเลยเข้าใจปะนางยากุซ่าแกมองอะไร จะเอาใช่ไหมอุ๊ย ว้าย ว้าย no โอ้ยโอ้ยไอ้พวกใจดำ ทุกคนคือมันจะฆ่าคนท้องค่ะ มันจะฆ่าคนท้องค่ะทุกคนดูมันสิคะ แต่มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยคือเทพเจ้า ฮ่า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  ฉันคือเทพเจ้าฮ่าฮ่าฮ่า ยูฮู โอ้ยพอแล้วโอ้ยพอแล้ว นี่แน่มาขโมยเงินนะคะทุกคนค่ะไหนไหนไหนใครมีเงินบ้างฉันขอเงินหน่อยเร็วขอเงินหน่อยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะปึ๊บโอ้โห 5,000 เยนเลยนะคะบอสคะบอสไหวไหมโอ้เอ้าเอ้าเอ้า อะไรอะอะไรอะทำอะไรฉันเหรอ <laughs> พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเข้าใจไหมนี่แน่ทุกคนเอื้อ เอ้าบอสตายเหรอเอ้ายังไม่ตายอุ้ย บอสตายค่ะ บอสตายแล้วค่ะแล้วเราก็ได้เกาะมาด้วยค่ะทุกคนเห็นไหมว้าว นี่คือปอชอบเลยอะคือเราเหมือนเทพเจ้าอะคือแบบโคตรเท่อะ เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะมาค่ะ เราก็จะมาตรงนี้นะจ๊ะอยากรู้ว่า ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรนะคะทุกคนคะเราจะมาดูกันนะคะพวกแกทำอะไรอยู่เหรอฉันน่ะอมตะน่ะพวกแกน่ะไม่มีทางฆ่าฉันตายแน่นอนจะเข้าใจไหมฮึอุ้ย เฮ้ยทุกคนปอเจอปืนเฮ้ยปอเก็บปืนไม่ได้หรออ๋อโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรว้าย โอ้ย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  โอ้ยแค่ว้ายโอ้ยแค่นี้นะมันเจ็บเจ็บ ฉันน่ะไม่ตายหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะอมตะเข้าใจไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสไลด์ไปเลยค่ะเอ้า คือใครที่เข้ามาได้เนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โหดูดิทุกคน อะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยบอสบอสยักษ์เฮ้ยบอสยักษ์เฮ้ย โอ้ยโอ้ยบอสยักษ์โอ้ยบอสต้องเข้าใจเลยโอ้ดูดิ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ฉันว่าเดี๋ยวพวกแกก็ตายกันเองเฮ้อดูซิว่าอันนี้มีอะไรนะคะอันนี้คือเหมือนจะเป็นลิฟต์หรือเปล่าเนี่ยทุกคนดูซิอ๋อใช่ค่ะอันนี้คือเป็นลิฟต์นะคะเพื่อนๆค่ะโหและนี่คือหน้าตาของบอสนะคะก็จะแบบว่าตัวโคตรใหญ่อะใหญ่มากแม่ คือไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปไหนนะคะฉันกลับบ้านดีกว่าจ้าโอ้ยอุ๊ย โอ้โหสภาพ โอเคค่ะคือเราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะจะบอกว่าเฮ้ยทุกคนคือแบบมันแบบสุดยอดมากเลยอะทุกคนจริงๆนะคะคือปอเพิ่งค้นพบนะคะว่าการที่ปอเนี่ยจะเป็นอมตะในเมืองนี้นะคะก็คือการเป็นคนท้องนะคะทุกคนเฮ้ยมันสุดยอดไปเลยอะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยฉันขอแวะมาไหว้พระก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนดีค่ะนี่ค่ะก็จะแวะมาไหว้พระเนาะโอ้ย ไหว้พระแล้วกันนะปึ๊บ นี่ทำการไหว้พระนะคะโอเคค่ะโอ้โห สุดยอดไปเลยเอาละค่ะทุกคนค่ะคือเราก็มาพิสูจน์ให้ดูแล้วนะคะว่าเฮ้ยฉันน่ะสามารถเป็นอมตะได้นะคะในร่างของคนท้องนะคะอุ้ยตื่นเต้นมากค่ะคือรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยว part หน้านะคะปอเนี่ยจะมาเล่นเป็นพี่เลี้ยงเด็ก1วันนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน